ถามจริง โอ้โห นี่มันยังไงเนี่ยแสดงว่าหน้าตาดีกันหมดเลยใช่ไหมครับ เอางี้ดีกว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีแฟนนะครับก็ขอให้หามาสามารถ สามารถหาคนที่พักพิงไหล่ซ้ายของเขาได้แล้วกันนะครับกับเพลงนี้ครับผม เหมือนเดิมครับใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับร้องตาม ใครร้องไม่ได้ก็ ก็มั่วแล้วกัน
ในเมืองเล็กๆที่มีอยู่คนอยู่มากมาย มีใครบ้างไหมสักคนที่มองมาหาฉันกลางโลกนี้ไม่มีใครอยู่มีฉันคนเดียวที่เคียงคู่อยากอยู่ด้วยกันในวันจากนี้ไป ในเมืองเล็กๆที่มีอยู่คนอยู่รอบกาย จะมีบ้างไหมสักคนที่ทำให้เรื่องร้ายฉันกลายเป็นเรื่องที่ยิ้มได้ได้คิดและเริ่มชีวิตใหม่สบตาที่ไรสดใสได้ทุกทีอยากมี ไว้ ใครสักคนที่ยืนข้างๆกันอยากจะมีเวลาดีๆกับคนนั้นอยากตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัวทิ้งทั้งตัวและหัวใจกับใครสักคนหนึ่งคงต้องมีอยู่แต่ก็ไม่รู้จะได้เจอกันจากมุมไหนหากตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัวจะไม่มันมัวยังมองเสียเวลาจะดึงเธอเข้ามากอดและทิ้งตัวลงที่ตักแต่ใจยังพักหัวใจของฉันไว้ ที่ไหล่ข้างซ้ายของเธอตลอดไป
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว
ในเมืองเล็กๆทุกคนก็มีความต้องการยังคงค้นหาและรอเพื่อใจดวงเล็กๆหายไปก็งูมันไม่ไหวเมื่อกันเดินอยู่ในบ้าน ซอกก็ซอกให้อยู่ได้ทุกปี อยากมีไว้ ใครสักคนที่ยืนข้างๆกัน อยากจะมีเวลาดีๆกับคนนั้นอยากตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัวจะทิ้งทั้งตัวและหัวใจกับใครสักคนหนึ่งคงต้องมีอยู่แต่ก็ไม่รู้จะได้เจอกันจากมุมไหนอาจตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัวจะไม่มันมัวยังมองเสียเวลาจะดึงเธอเข้ามากอดและทิ้งตัวลงที่ตักแต่ใจยัง พักใจของฉันไว้
ไหล่ข้างซ้ายใครว่างบ้าง ว่างใช่ไหมครับมานี่เลย มานี่เลย มานี่เลยมานี่เลย มานี่เลยออกมาเลย โอเค ว่างใช่ไหม
อยากตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัวจะทิ้งทั้งตัวและหัวใจกับใครสักคนหนึ่งคงต้องมีอยู่แต่ก็ไม่รู้จะได้เจอกันจากมุมไหนหากตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัว จะไม่มามัวรอเสียเวลาจะดึงเธอเข้ามากอดและทิ้งตัวลงที่ตักและเธออยู่พักหัวใจของฉันไว้
ไหล่ข้างซ้ายว่างใช่ไหมครับ
ที่ไหล่ข้างซ้ายของเธอตลอดไป จะมีไหมใคร ให้ฉันได้ทิ้งตัว ทิ้งตัวลงที่ตักและพักใจเอาไว้ ทิ้งหัวใจ อยากทิ้งตัว
นึกว่าจะไม่มีคนหลงกลซะแล้ว <laughs> ก็ พี่ควีนนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ เพิ่งมีข่าวดีนะฮะพี่ควีนกับน้องเกรซลูกสาวคนแรกนะครับผมตอนนี้ก็อายุอานามเท่าไหร่ละหลานเรา เก้าเดือนนะฮะยังไม่ถึงปีเลย กำลังจะกลับมาทำงานแล้วใช่ไหมพี่ <laughs> เพราะว่าเก้าเดือนที่ผ่านมานี่แทบไม่เจอหน้ากันเลยก็เป็นปีแล้วล่ะเพราะว่าตั้งแต่พี่ควีนเขาก็ ตั้งแต่พี่ควีนโดนเสกเด็กเข้าท้อง <laughs> นะครับผมเอาล่ะ เบรกแรกเราคุยกันเยอะแล้ว เรามาต่อเพลงที่สามกันเลยดีกว่าพร้อมไหมครับ โอ้ ไหนบอกวัยรุ่นไงมีแฟนกันหมดแล้วทำไมมีเสียงแค่นี้ ฮะ ขอเสียงวัยรุ่นหน่อย เพลงนี้ใครที่เล่นบีบีบ่อยๆ